มาพบน้าเจเช่นเคยนะครับทุกคน หมายที่เรามาตกวันนี้ก็จะเป็นหมายร่องน้ำนะครับ ร่องน้ำปากท่อที่มัน ต่อมาจากบึงหรือว่าหนองกุทิงนะครับ เข้ามาตามร่องน้ำ ของชาวบ้านนะครับ ก็ แถวนี้ตกได้ครับทุกคน แถวนี้ไม่ได้ห่วงนะครับ ทุกคนก็เป็นร่องน้ำส่งน้ำ หมายน้ำส่งน้ำลองตีข้างหน้านี้ดูนะครับทุกคนเผื่อมีตัว ข้างหน้านี่มีตัวครับ ข้างหน้านี่มีตัวนะครับทุกคน กัดแล้ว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 นะครับกัดแล้วส่งสายไปเลยครับ ส่งสายไปแล้วส่งสายยังหมุนไม่หยุดเลยนะครับ ไปแล้วไปแล้ว วัดครับ วัดแรงๆไปเลยครับทุกคน ลงคอไปเลยครับทุกคนตัวนี้ ก็ เมื่อกี้ตัวที่หลุดไปก็ตัวประมาณนี้แล้วทุกคนก็ไซส์สวยๆก็ เหยื่อที่ใช้เจนฟอกนะครับ เต็มปากเลยนะทุกคนก็ เป็นเรื่องอยู่ก็ตรงนี้ แล้วก็ปลดก่อนนะทุกคน ก็ยังลึกอยู่พอสมควร อ่ะดูแล้วโอ้โห ขนาดคิดลึกนะครับ ตรงนี้นะครับโอเคครับ เราลุ้นกันต่อนะเผื่อมีตัวอีก กัดแล้วนะครับ กัดแล้ว ตัวที่สองของเรานะครับทุกคน ก็ เจนฟองนะครับทุกคนก็ ตัวนี้ก็ไซส์สวยๆนะครับ เต็มปากเต็มคำเลยครับ ตอนนี้เราก็จะปล่อยนะครับทุกคนก็ ตัวที่สองของเราโอเคครับเราจะปล่อยนะครับ ปล่อยกินไม่ลึกเท่าไหร่ ก็ ซองใบเหลียวนะครับตัวนี้ก็โอเคครับ ไป อุ้ย จะรอดไหมเนี่ยโอ้รอดอยู่ ลุ้นกันต่อครับทุกคน โอเคครับวันนี้เราก็พอแค่นี้ครับผมโอเคถึงเวลากลับบ้านแล้วครับมืดแล้ว